นางสาวไตรศุลี ไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้กำชับหน่วยงานในสังกัด ดูแลการใช้ประโยชน์จากกัญชาให้เป็นไปตามกฎหมาย โดยเฉพาะประกาศกระทรวงสาธารณสุข เรื่องสมุนไพรควบคุมหรือกัญชาพ.ศ. 2565 มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยเน้นควบคุมช่อดอกกัญชา ซึ่งกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ได้ติดตามการขายช่อดอกกัญชา ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์อย่างใกล้ชิด ตลอดจนห้ามขายผ่านตู้อัตโนมัติ และขายผ่านทางช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ทุกประเภทด้วย ด้านนายแพทย์ธงชัยเลิศวิไลรัตนพงศ์อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกล่าวว่า เมื่อวันที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมา ได้ลงนามในหนังสือแจ้งเตือน ให้ผู้บริหารแพลตฟอร์มขายสินค้าออนไลน์ ถอนกัญชาออกจากรายการสินค้าที่ประกาศขายหลังได้รับการร้องเรียนจากประชาชน เพราะการนำกัญชามาจำหน่ายในระบบออนไลน์ ถือเป็นความผิดตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข
เนื่องจากเป็นเรื่องใหม่กรณีการค้าช่อดอกโดยไม่ขออนุญาตจะมีโทษทั้งจำทั้งปรับนะครับพอเพิกถอนพักใช้แล้วถ้ายังทำอีกอันนี้ถึงจะจับอีกทีกรณีที่เราไปพบอยู่มันต้องมีเจ้าพนักงานของกรมการแพทย์แผนไทยเข้าไปร่วมด้วยเพราะมันเป็นกฎหมายเฉพาะ
ทั้งนี้หากยังพบการจำหน่ายหรือฝ่าฝืนจะดำเนินการตามกฎหมาย โดยในกรณีการจำหน่ายในรูปแบบออนไลน์ จะประสานกับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าดำเนินการ ส่วนผู้ประกอบการที่เปิดจำหน่ายกัญชาเพื่อสันทนาการขอให้หยุด เพราะหลังจากนี้ทางกรมการแพทย์แผนไทยจะเข้าตรวจสอบและดำเนินการตามกฎหมายทุกกรณี พนิษฐ์นาถขวัญแสนสุข รายงาน